ยายทุ รถยัง หญิงชราอายุ แปดสิบเอ็ด ปี พื้นเพเป็นคนจังหวัดสุรินทร์ อพยพพาลูกสาวเดินทางมารับจ้างทำสวนทำไร่ อยู่ที่อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง นานกว่า สี่สิบ ปี ใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากยากจนมาตลอด และดูเหมือนความลำบากจะทวีคูณมากขึ้น เมื่อวันนี้สังขารของร่างกายที่ตรากตรำทำงานหนักมาตลอดทั้งชีวิต ไร้ซึ่งเรี่ยวแรงทำมาหากิน
อยู่คนเดียวก็ทำกินเอง บางทีก็ทำกินเองอะไรเอง บางทีก็พวกนี่เขาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ บางทีเขาก็มาค่ะต้มน้ำต้มอะไรให้
ปัจจุบันยายทุอาศัยอยู่ในบ้านสังกะสีหลังเก่าเพียงลำพัง โดยมีลูกสาวคอยมาดูแลบ้าง เพราะความยากจนไม่มีเงินไปหาหมอยามเจ็บป่วย จึงได้แต่อาศัยเก็บสมุนไพรมาต้มกินเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดทรมาน เป็นที่น่าสงสารมาก
ก็มันลำบากแบบว่าแม่อยู่คนเดียวก็ไม่มีใครมาดูเขาไหนจะหุงหากินเดี๋ยวก็ไป ล้มใส่ไฟใส่อะไรเงี้ยกลัวใครจะไม่เห็นแกอย่างเงี้ย
ปัญหาความเดือดร้อนของยายทุในเวลานี้ คือเรื่องของที่อยู่อาศัย เนื่องจากบริเวณบ้านของยายติดกับเขตพื้นที่ป่าเขาชะเมา ซึ่งจะมีช้างป่าออกมาหากินเป็นประจำ เป็นอันตรายมากกับยาย เพราะสภาพบ้านของยายไม่มั่นคงแข็งแรง และไม่มีไฟฟ้าใช้ด้วย
ค่ะตอนนี้คุณยายก็อยู่คนเดียวเนาะแล้วก็ สภาพเศรษฐกิจไม่ดีช่วงนี้แล้วด้วยอายุท่านเยอะ รายได้ที่จะกินจะใช้ต่อวันเนี่ยไม่ไม่ค่อยเพียงพอนะคะก็ถ้าใครมีจิตศรัทธานะคะอยากจะช่วยบริจาคหรือว่าจะช่วยสนับสนุนเป็นเรื่อง สินค้าอุปโภคบริโภคหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างก็ยินดีค่ะ
วอนผู้มีจิตเมตตา สมทบทุนช่วยเหลือยายทุในการปรับปรุงสภาพที่อยู่อาศัยให้มั่นคงและปลอดภัยยิ่งขึ้น บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพ เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาท คณะผู้บริหารร่วมมอบ หนึ่งหมื่น บาท พร้อมผู้ใหญ่ใจดีร่วมสมทบ ห้าพัน บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้ยายทุต่อไป